มาทดสอบปั๊มน้ำแบบ เอ ซี และ ดี ซี ซึ่งสามารถใช้กระแสไฟได้ทั้งสองแหล่งจ่าย แล้วก็สามารถใช้โวลต์ต่ำนะครับ ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ ดี ซี จน หรือ เอ ซี ก็ได้ จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี หรือ เอ ซี ก็ได้นะครับ สลับได้ ตอนนี้เราทดลองที่ สาม แผ่นอนุกรม สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ก็จะได้ไฟประมาณ ร้อย โวลต์นิดๆ เพราะเนื่องจากวันนี้ เมฆทึบนะครับ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ประมาณตอนนี้เวลา เก้าโมงครึ่ง นะครับ ก็ได้น้ำสมใจ ปั๊มตัวนี้ดูดลึกได้ เก้า เมตร ส่งสูงได้ประมาณ ยี่สิบ เมตร แต่ในสเปคเขาบอกไว้ถึง สามสิบ เมตรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาสัก สิบ กว่าเมตรก็หรูแล้ว สูบขึ้นแทงน้ำ ในตอนกลางวัน ซึ่งขณะที่เราใช้ไฟ ที่ร้อยโวลต์เนี่ย ซึ่งไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ของเขาเนี่ยได้ถึง สองร้อย ยี่สิบ โวลต์นะครับ ดูตรงนี้นะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ขนาดแรงม้า สามทับสี่ แรง ตอนนี้ ร้อยโวลต์นะครับ เอามือปิด นะ ปิดไม่ได้เลย ถือว่าพอใจได้ น่าพอใจ แค่นี้ก็สูบน้ำขึ้นแท่งได้ละ